เงินหมื่นกระตุ้นเศรษฐกิจไปแต่ก็มีคุณพ่อคุณแม่หลายคนนะครับที่ ได้รายชื่อคือยินดีว่าได้แต่เงินไม่เข้าบัญชีเพราะอะไรกรมบัญชีกลางรายงานว่ายังมีการโอนเงินไม่สำเร็จ ของคุณพ่อคุณแม่หลายคนนะครับปัญหาหลักๆมาจากเรื่องของอะไร 1. คุณพ่อคุณแม่หลายคนเข้าใจผิดครับคิดว่าเงินก้อนนี้เนี่ยมันคือเงินที่จะได้เหมือนเงินผู้สูงอายุไม่ใช่นะครับเงินก้อนนี้มันคนละโครงการกันมันเป็นเงินหมื่นกระตุ้นเศรษฐกิจมิฉะนั้นแล้วเนี่ยบัญชีที่จะโอนไปให้กับคุณพ่อคุณแม่คือบัญชีที่คุณพ่อคุณแม่ผูกพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ ถ้าคุณพ่อคุณแม่หลายคนยังเข้าใจผิดยังไม่ได้เปิดบัญชีนะคุณพ่อคุณแม่ไปเปิดบัญชีแล้วก็รีบไปผูกพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประชาชน1คน1บัญชี1พร้อมเพย์นะครับคุณแม่ แล้วก็ รอรอบเก็บตกซึ่งเขาจะโอนให้ทุกวันที่28ของเดือนนะครับ28กุมภาพันธ์28มีนาและ28เมษา ส่วนหลายคนคุณพ่อคุณแม่บอกว่าอ้าว ก็ผูกพร้อมเพย์แล้วกับบัญชีธนาคารแล้วทำไมเงินมันโอนไม่ได้ คำตอบก็คือบัญชีที่คุณพ่อคุณแม่ผูกนะครับบัญชีธนาคารเนาะ อาจจะเป็นบัญชีที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยเปิดเอาไว้นานแล้ว แล้วมันไม่มีการถอนเข้าถอนออกเลยเป็นระยะเวลาของแต่ละธนาคารแตกต่างกันนะครับคือมันไม่มีการเดินของเงินในบัญชีของคุณพ่อคุณแม่นานเกินไปมิฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยโอนเงินมาในบัญชีของคุณพ่อคุณแม่หรือว่าการผูกพร้อมเพย์ไม่สำเร็จนะครับมิฉะนั้น คุณพ่อคุณแม่ไปติดต่อธนาคารนะครับไปดูซิว่าเอ๊ะของเราเนี่ยบัญชีมันถูกปิดไปหรือยังหรืออะไรยังไงมันจะได้โอนพร้อมเพย์ได้นะติดต่อธนาคารที่คุณพ่อคุณแม่ผูกพร้อมเพย์แล้วก็เช่นเคยครับเขาก็จะโอนให้เป็นรอบตกหล่นนะทุกวันที่28กุมภาพันธ์มีนาและก็เมษาครับส่วนอีกกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มที่น่าสงสารมากก็คือกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนอาจจะไม่รู้ข่าวสารไม่มีใครบอกหรืออะไรยังไงก็แล้วแต่ลงทะเบียนแอปทางรัฐไม่ทันกลุ่มนี้เนี่ยวันนี้ถ้าฟังนะฟังคุณจุลพันธ์เนี่ยคุณจุลพันธ์บอกว่าไม่เกิน2เดือนนับจากนี้ตอนนี้ก็คือมกราใช่ไหมกุมภาอ่ะประมาณสักผมสรุปเองนะมีนาหรือว่าเมษาเนี่ยจะเปิดให้กลุ่มคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนได้ลงทะเบียนวันเวลาสถานที่ยังไม่ได้กำหนดแต่ ตอนนี้คือก็มีแนวคิดว่าต้องเป็นคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนจริงๆอ้าวคำถามคือแล้วคุณพ่อคุณแม่หลายคนมีโทรศัพท์แบบเป็นปุ่มกด แบบนี้ก็คือยังไงจะคัดเลือกยังไงจะตรวจสอบยังไงระหว่างคุณพ่อคุณแม่หลายคนที่มีสมาร์ทโฟนกับโทรศัพท์แบบปุ่มกดหรือบางคนที่ตกหล่นแต่มีโทรศัพท์แต่เป็นแบบสมาร์ทโฟนแต่ไม่ได้ลงแอปทางรัฐเนี่ยกลุ่มนี้จะถูกตัดสิทธิ์ไปด้วยหรือเปล่าอันนี้คือเป็นแค่แนวคิดนะยังไม่ได้ตกผลึกนะ อ่ะแต่ก็ยืนยันว่ากลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนเนี่ยประมาณสัก มีนาหรือเมษาเนี่ยจะมีโอกาสได้ลงทะเบียนรอติดตามข่าวสารต่อไป และอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐ ปิดรับสมัครไปปิดลงทะเบียนไปตั้งแต่15กันยายน67คนที่อายุ16ถึง59ปี กลุ่มนี้เนี่ยอะแนวโน้มนะก็จะได้เป็นเงินดิจิตอลแล้วก็น่าจะมีการโอนเนี่ยวันนี้ถ้าฟังจากรัฐบาลนะก็คือน่าจะประมาณสักช่วงนะ เมษาพฤษภามิถุนา ก็อาจจะได้ใช้เงินแหละ อันนี้คือสรุปคร่าวๆ3กลุ่มนะครับเอามีปัญหาอะไรก็เขียนไว้แล้วกันนะ
ไอ้กลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนเรายืนยันมาตั้งแต่วันแรกนะครับว่ารัฐบาลดูแลกลุ่มนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็อยู่ในกระบวนการครับแล้วก็ยืนยันว่ากลุ่มนี้มีสิทธิ์ครับ
ยังยืนยันว่าเราจะเปิดระยะเวลาเพื่อให้มีการลงทะเบียนในกลุ่มที่เป็น non smartphone ต่อไป
ถ้าดูแล้วจะใช้ระยะเวลานานไหมคะกับกลุ่มนี้เขาอาจจะรอ
ไม่นานครับเพราะว่าระบบในการลงทะเบียนอะไรพร้อมหมดทุกอย่างตอนนี้มันอยู่ที่ขั้นตอนที่จะต้องมีการนำเข้าสู่ คณะกรรมการเพื่อให้มีการสั่งการลงมาอย่างเป็นทางการและเปิดลงทะเบียนอะไรต่างๆนะครับการดำเนินการในกลุ่มนี้น่าจะความซับซ้อนจะน้อยกว่ากลุ่มที่ต้อง ทำในเรื่องของ การลงทะเบียนแล้วก็ผ่านเรื่องของ Digital Wallet ด้วยซ้ำ นะครับ ไม่เข้าใจ
ช่องทางในการลงทะเบียนที่ไม่มี
อ๋อเราที่คุยไว้ตั้งแต่เบื้องต้นเนี่ยเราใช้กลไกของธนาคาร รัฐ นะครับเป็นผู้ดำเนินการซึ่งเรามีสาขาอยู่ทั่วประเทศอยู่แล้วครับ ไม่แน่ครับอันนี้สิ่งต่างๆเหล่านี้สามารถดำเนินการคู่ขนานกันได้ในบางจุดนะครับเราก็พยายามที่จะดำเนินการให้มันเร็วที่สุดแล้วก็มี ช่องโหว่น้อยที่สุดนะครับก็ต้องไปดูในเรื่องของรายละเอียดให้ครบถ้วน ยังไม่เห็นตัวเลขแต่คาดว่าเหลืออยู่น้อยมาก ไม่น่าจะถึงล้านรายนะครับโดยการประมาณการนะครับอันนี้ประมาณการสาเหตุอย่างนั้นก็เพราะว่ากลุ่มแรกที่เราดำเนินการเนี่ยคือกลุ่มเปราะบาง 14.5 ล้านรายเนี่ย โดยมากคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนก็ตกอยู่ในกลุ่มนั้นอยู่แล้ว โดยธรรมชาตินะครับแต่ว่าเราก็ยังกะประมาณตัวเลขชัดๆไม่ได้ครับเดี๋ยวเปิดให้มีการลงทะเบียนก็จะเห็นรายละเอียดครับ
กระทรวงการคลังจะยืนยันเลยไหมคะว่ายังไงพวกคนแก่กลุ่มนี้ก็จะได้แน่นอนเพราะบางคนอาจจะเครียดความดันขึ้นแล้วเพราะว่า หมายถึงว่าได้เงินแล้วแต่ว่าตัวเองยังไม่ได้เลยไปเช็คดูชื่อก็ดูแล้วไม่มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นั่น ยืนยันได้ยืนยัน
ครับก็เป็นนโยบายนะครับ <laughs> ยืนยันได้ครับ
ยืนยันมาได้ พอคาดการณ์ได้ไหมคะว่าน่าจะเปิดในช่วงเดือนไหนได้บ้าง ประมาณการ ไทม์ไลน์ที่จะได้
ไม่น่าจะเกิน2 เดือนอย่างนี้ครับน่าจะเริ่มมีความชัดเจนแล้วเดี๋ยวจะบอกให้ทราบอีกทีนึงครับยังไงได้ชี้แจงกัน
เพราะฉะนั้นไม่ต้องเครียดไม่ต้องความดัน
ไม่ต้องเครียดครับไม่ต้องเครียด
ไม่ต้องเครียดครับไอ้กลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนเรายืนยันมาตั้งแต่วันแรกนะครับว่ารัฐบาลดูแลด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็อยู่ในกระบวนการครับแล้วก็ยืนยันว่ากลุ่มนี้มีสิทธิ์ครับ
ก็ยังยืนยันที่เดิมนะครับกรอบเนี่ยเรากะว่าจะเดินหน้าได้ในช่วงไตรมาส 2นะครับไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะครับวงเงินก็มีเตรียมรอไว้ไม่ต่ำกว่า 160,000 ล้านบาทโดยประมาณนะครับซึ่งทั้งหมดนี้ก็พร้อมที่จะดำเนินการระบบเดินหน้าได้อย่างเป็นไปตาม ที่ได้มีการแจ้งไว้นะครับยังไม่ได้รับทราบว่ามีการ หลุดกรอบหรือเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับมีการประชุมร่วมกับสถาบันการเงินต่างๆในเรื่องของการเชื่อมต่อกับระบบ Open Loop ก็ทุกคนก็รับทราบพร้อมที่จะเข้าแสดงเจตจำนงกันอย่างชัดเจนครับพร้อมที่จะเข้าร่วมกับโครงการนี้ซึ่งกระบวนการก็ต้องไปดำเนินการในเรื่องของ ข้างหลังเนี่ยก็เป็นเรื่องของการดำเนินการในเรื่องของ coding ในเรื่องของการทำระบบอะไรต่างๆให้มันเรียบร้อยมีระยะเวลามีกลไกในการตรวจสอบไอ้ที่เขาต้องทำการทดสอบเรื่องของไอ้ตัว payment system เนี่ยอย่างเข้มข้นนะครับเราก็เห็นอยู่ในช่วงกรอบเวลาที่รายงานมาทั้งหมดอยู่ในกรอบเวลาที่เรายืนยันเพราะฉะนั้นยังคงมีความมั่นใจว่าจะสามารถเดินหน้าได้ในช่วงไตรมาส 2 ของปีนี้ก็คือเดือนเมษายนพฤษภามิถุนายนนะครับไม่ไงก็อยู่ในช่วงนี้ เป็นระบบ payment system ใหม่ในระบบ wallet ครับมีบล็อกเชนเป็นฐานข้อมูลอยู่ข้างหลัง
คุณสมบัติ กลุ่ม คนไปทำงาน
ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงครับยังไม่มีการเปลี่ยนแปลง
จริงครับดูเหมือนว่าการกระตุ้นเม็ดเงินออกไปแล้วเนี่ยช่วงครึ่งปีแรกคน